NISSAN ALMERA เครื่อง หนึ่งจุดสอง VL เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม รถสวยรถดีต้องที่รถบ้านสมชายนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียม ไฟคู่หน้าไม่มีรอยแตกรอยร้าวแต่อย่างใดไฟไม่เหลืองนะคะ คันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ ส่วนยางดอกยางยังเหลืออยู่เยอะเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย ไฟเลี้ยวนะคะ จะอยู่ตรงที่แก้มแบบนี้นะคะ มือเปิดประตูนะคะ เป็นสีโครเมียมนะคะ สำหรับภายในนะคะออปชั่นคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำกระจกนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับเซ็นทรัลล็อกนะคะ กระจกมองข้างนะคะ สามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ คันนี้นะคะเป็นปุ่มสตาร์ทนะคะ รองรับวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ แอร์เย็นฉ่ำเลย แอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ นั่งสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ คันนี้มีกุญแจให้ทั้งหมดสองดอกแบบนี้เลยนะคะ สำหรับด้านหลังของ NISSAN ALMERA คันนี้นะคะ ไฟท้ายนะคะยังคงอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะคะ คันนี้มีไฟมีเซ็นเซอร์หลังให้ทั้งหมดสองจุดด้วยนะคะ NISSAN ALMERA เครื่อง หนึ่งจุดสอง VL เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนได้นานสูงสุด หกสิบ งวดนะคะ งวดละประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาที่บ้านเขียวของนาได้เลยนะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ นะคะ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ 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 สาม หก สอง สี่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับนาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ